สวัสดีค่ะทุกคน
ให้ทำอะไรอ่ะ
วันนี้เราก็จะมาแต่งบ้านกันนะคะ ใช่ไหมคะคุณเจน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเปิดมายังนะคะทุกคน เปิดแล้ว ว้ายใครเนี่ย อย่ามาขับในบ้านฉันนะคะ ใครก็ไม่รู้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่า
ว้ายเธอมาเข้าร้านเธอไปแล้ว
อะไร แบนเลย
อนุญาตหน่อย
นึกว่าจะมา โอเค ไม่ใช่ลูกค้าเราอยู่ดีๆ เดินเข้าไม่ได้รับอนุญาต ใช่ไหม
ใช่ค่ะร้านยังไม่ร้านเปิดยัง
ยังเปิด วันนี้เราก็จะแต่งบ้านกันนะคะ ใช่ไหม นี่ค่ะ
ใช่
ก่อนอื่นแต่งตกแต่งไม่ใช่แต่งตก
ค่ะ
นี่แล้วก็จะแต่งด้วยต้นคริสต์มาส ไว้ไกลจังแบบนี้เลย คุณเจนช่วยสร้างหน่อยสิ
ให้ทำอะไรคะ
ช่วยสร้างหน่อยปะล่ะ
เธอจะแต่งบ้านอะไรอ่ะเป็นร้านหรือเป็นอะไร
ร้านค่ะ
ร้านอะไรก็บอกเจนไปสิ
ร้านขนมปัง
โอเค
เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันเดี๋ยว ว่ามันมีที่คิดตังค์ไหมเอาไม่มีอีกโอ้ เราอาจจะไม่ได้ค่อยพูดนะคะ เพราะเราเป็น introvert นี่วางไฟ คุณเจนคะติดป้ายด้วยค่ะ ว้าย
ใครเข้ามาคะเนี่ย
ใครคะเนี่ย เฮ้ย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  ขึ้นห้องไม่ได้รับอนุญาตอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร ใครคะ ไม่รู้จักค่ะ แบนไหมอ่ะแม่
ถามเขาก่อนสิเผื่อเขาตามมา
เขาไม่ใช่คนไทยเขาโดนหน
อ๋อถ้าไม่ใช่คนไทยก็แบนไปเลย
ี
ของใครอ่ะฉันไม่ได้วางอ่ะอันเนี้ย
ไหนฉันเองฉันว่าง ใครอ่ะเดี๋ยวสองคน
ลองพิมพ์คุยก่อนเผื่อ
ถ้าเขาพิมพ์คน
เขาตามมา
ไทยคนไทยพิมพ์ก่อนว่าคนไทยคนไทย
<chuckles>
คนไทยเอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหน คนไทยเอาไม่ตอบไม่ตอบแสดงว่าไม่ใช่คนไทย ไม่ตอบ
<chuckles> เขากำลังพิมพ์อยู่หรือเปล่า เธอไม่ให้โอกาสเลย
วีด้าติดป้ายด้วยติดป้ายเธอติดป้ายว่าเธอติดป้าย2 อัน 3 อันเขียนตรงนี้เขียนว่าร้านเปิด24 ชั่วโมงอันนี้เขียนว่าลานจอดรถ และข้างบนเขียนว่าห้ามขึ้นห้ามไป นี่ค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะจิงเกอร์เบล ขอเปลี่ยนป้ายก่อนนะคะ ร้าน ขนม พัง
ขนมพังร้านขนมพังแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ปัง
<laughs>
ร้านขนมพังแล้วค่ะ
ใช่ขนมพังค่ะ อีพ่อ แต่ ขอดูแป๊บหนึ่งเอ้าแป๊บหนึ่งนะคะ มันไม่เปลี่ยนค่ะอ๋ออยู่นี่ ร้านขนมพัง ร้านเปิด24 ชั่วโมง เอามาด้วยมา เฮ้ยทอง ท่อออมไม่ใช่ทอง แป๊บนึงนะคะทุกคนเราหาของอยู่ไม่เจอ มีตู้ ATM ด้วยมาร้านลืมกดเงินก็ต้องมีตู้ ATM ตู้ ATM รวยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณเจนคะคุณเจน ติดป้ายห้ามนี่ติดป้ายแหละ คุณเจนคะช่วยสร้างร้านเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยได้ไหมคะ
แป๊บนึง
ติดป้ายตรงนี้ด้วยไม่ใช่ไฟ ไม่เอาอะไม่สวย เอานี้ละกันสวยมากเอาไม่เอาโหอย่างยาวเลย นี่ ไม่เอาเอ้ยอันนี้มาใหม่อันนี้มาใหม่ นี่เป็นไงเป็นไง สวยไหม
ถามใคร
ไม่ต้องมาอิจฉานะคะน้อง
<laughs>
ไม่ต้องอิจฉา ร้านพี่มันรวย
ร้านเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
แล้วเราไม่ประกาศให้คนมา
วีด้าไปประกาศหน่อยไปประกาศ
ให้คนไทยมา <chuckles>
เอ้ยนี่ไงมีคนไทยคุยกันแล้ววีด้า reset วีด้า reset
reset ทำไมอ่ะ
ก็ไปเขียนป้ายประกาศที่จุดเกิดไงเดี๋ยวขอดูก่อนว่าคน
อ๋อ แต่ร้านเรายังอยู่ใช่ไหม
ใช่วีด้า ไปดูว่าถ้าไม่มีคนไทยเธอก็หาบ้านเอาแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงนี่สมัยพี่เคยเป็นเด็กแว้นมาก่อน
<chuckles>
นี่ยกล้อ <laughs> ยกล้อสมัยพี่เป็นเด็กแว้น เข้าใจไหม พี่เป็นเด็กแว้นว้าน ยกล้อครับน้องยกล้อยกล้อน้องยกล้อ
ไปประกาศใช่ไหม
ใช่ ยกล้อน้องยกล้อน้องเอา เอาเอาเอา เอาห้าวห้าวห้าวฉันห้าว วัน โอ้
เนี่ยคนไทย
มีปะมีคนมีลูกค้ามายัง
ไม่มีแต่ฉันขับ
<chuckles> ร้านเจ๊งแน่เลยอะ
นี่น้อง เดี๋ยวเขียนกับว่าเจ้าของร้าน เจ้าของร้านตัวเตี้ยมาก เจ้าของร้านขนมพัง เจ้าของร้านขนมพัง พังจริงๆอ่ะ <laughs>
นี่มันเมืองร้างปะเนี่ยไม่มีคนเลย
นี่ยกล้อน้องยกล้อน้อง น้องยกล้อยกล้อน้อง
เธอไปตามลูกค้ามาก่อนเร็ว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเต้นรอลูกค้าวีด้าแล้วมีคนไทยยัง นี่ร้องไห้
มีคนไทยแต่เขาไม่สนใจอ่ะ
อะไรนะ
มีคนไทยแต่เขาไม่สนใจอ่ะ
มีคนอ่านแต่เขาไม่สนใจ
<laughs>
ทำโปรดิ เขียนซื้อสามแถม10
วีด้าเขียนโปรซื้อสามแถม10
ร้านเจ๊งพอดีร้านเจ๊งพอดี
<laughs>
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็พอ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใครแป๊บเขาเป็นเด็กแว้นและเป็นเด็กแว้นและไม่ขายของและปิดธุรกิจและปิดธุรกิจ
ปิดทำไม
กลายเป็นเด็กแว้นนะเด็กแว้นรู้จักเปล่าเด็กแว้น
อุตส่าห์ทำ
แป๊บหนึ่งเด็กแว้นแป๊บหนึ่งเด็กแว้นเดี๋ยวติดป้ายด้วยว่าถ้ามาแล้วกดกิ่งนะคะพ่อเขาตามมา
นี่ไงเดี๋ยวไม่เป็นคนลูกค้าให้
พ่อมาป่วนนะ
ไม่ได้
นี่ มาแล้วเอ้ามาแล้วกดกิ่งเขียนไงอ่ะก็อีงอกิ่งไม่
บ้ากอไก่ <laughs> รอเรือ
รอเรือ
กอรออีงอกิ่งไม่เอกกิ่งไง
ก็รออีงอกิ่งไว้กิ่งนี่กดกิ่งด้วยนะคะมาแล้วกดกิ่งด้วยนะคะนี่เป็นเด็กแว่นแล้วไม่สนใจแล้วเป็นเด็กแว่น
แล้วเจนไปไหนอะ
เจนตายไปแล้ว
<laughs> เจ้าของร้านอีกคนหนึ่งทำอะไรอยู่
ไม่รู้เด็กแว่นน้อง
แต่งตัวอยู่
เด็กแว่น
เธอไปดูดิมีคนไหม
มาฉันบอกแป๊บเด็กแว่นน้องเด็กแว่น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 จริงแว่นจริงโอ้แม่
นี่ไงใช่คนเปล่า เธอประกาศเลยเร็ว
ใครคะเนี่ยอี
เธอเขียนประกาศเร็ว
แป๊บนึงฉันไม่เขียนประกาศ
เราต้องหาลูกค้า
แว่นเขียนไง
<laughs> เธอ
<laughs>
ไม่เอาจะมาวันวันอะไรไปชวนไป
เด็กแว่นน้อง
ชวนให้มาซื้อขนมปัง
มาซื้อ ขนมปัง ของแมวหน่อยได้ไหม แมวหน่อย ได้ ไหม ไปซื้อขนมปังจากแมวหน่อยไหม โอ้ยขาว
เธอไม่บอกอะที่ไหน
หลัง ที่18โอ้โห โอ้โหไม่มีใครมาเลยอ่ะ โหเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นเครียดเลยเด็กแว้นอุ้ยเคเคเค
เคเค ไปเร็ว
วิด้ามาบ้าอะไรมาอะไรคะเนี่ย
มาเร็ว
พ่อเป็นคนไข้
<laughs>
ไปเลยดี
ดีดี
อ้าว นี่ว่าเจนไปไหนมาเนี่ย
มีคนมาแล้วใช่ไหม
ไม่มี
อ้าวแล้วนั่นใครพ่อเธอ
ก็ใช่ไง
นั่นไงข้างหน้าไง
อะไรคนต่างชาติ
ใช่เหรอ
ใช่คนต่างชาติชอบแต่งตัวแบบนี้
แล้วใครที่บอกเคเคเมื่อกี้นี้อ่ะ หลอกดาว ร้านขนมปังจะเจ๊งก็วันเนี้ยแหละ ไม่มีลูกค้าเข้านั่นไงมาเปย์แล้วเธอถามดิเอาอะไร
อะไรคนไหน
นี่ไง
เจน
นี่ที่โปยงาน ก่อน
อะไร
เธอถามดิ
อะไรดีคะ
ถามเลย
อะไรอะ ซื้อขนมปังค่ะ
เอาเร็ว
โอเคค่ะโอเคค่ะ
เธอแต่งตัวในเทศกาลสงกรานต์หน่อยดิ
โอ้ยฉันเป็นแมวอุ้ย
นั่นไงมีคนเอา <laughs> เอาขนมปังทั้งร้าน <laughs> เล่นกันเองอะ
เอาขนมปังทางร้าน อะไรเนี่ยเดี๋ยว
คนนั้นก็บอกซื้อขนมปังค่ะใครอ่ะ
เอาขนมปังทั้งร้าน
มีลูกค้าแล้วพวกเธอไปขายของก่อน
เอาขนมปังทั้งร้านเหรอเดี๋ยวนะฉันแจ้งหมดเห็นไหมข้างในมีปืนนะ มีปืนนะน้อง มีปืนแมวมีปืนยิงได้นะยิงตูดเนี่ย
<laughs>
เข้าใจไหม ใครเดี๋ยว
คนเธอไปถามลูกค้าที่บอกว่าให้ไปนั่งรอ
เมื่อกี้เห็น ลูกค้าหาย
ลูกค้าที่สั่งขนมปังนะ
เอาช็อกโกแลตเยอะๆ
ไปเร็ว เนี่ยพอมีลูกค้าพวกเธอก็ไม่ขาย
<laughs> เอาไปลูกค้าคนนี้ไม่เต็มใจ เอาไปกินเลยขนมปัง <laughs> คนนี้ไม่เต็มใจ
<laughs>
เครจ้าเครจ้า คนนี้ไม่เต็มใจเลย
วิมีคนมาแล้วเร็ว
ก็ค่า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 
ไปขายของ
ค่าค่า ค่าค่าแกเพิ่งไปไหนนะ นี่ไม่ใช่ขนมปัง
นี่ใครอ่ะ
เธอก็ถามอยู่นั่นแหละเธอก็ไม่รู้จัก นี่ไปขนมปังเต็มใจมากให้มีขี้ฝุ่นด้วยขนมปังเนี่ย แมวห้าว กดรับหน่อยเซ่ฉันอุตส่าห์ให้เธอโอ๊ยไม่ให้แล้ว มันคือถังน้ำ
ไม่ใช่มันคือเครื่องดูดฝุ่น
นี่ไปแน่ขนมปังเนี่ยขนมปัง เข้าใจไหมมนุษย์ มันคือถังน้ำ นี่นะคะ
เราไม่มีลูกค้าคนอื่นเลยเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วเมื่อกี้คนนั้นที่มาถามอ่ะเขาไปแล้วเหรอ
ไปแล้วคนนี้ออกจากบ้าน
ก็เธอไม่ยอมขายอะมัวแต่ยิง
ไม่ใช่ อะไร อันนี้ปลาขนมปัง I love you เนี่ย เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้ไงลูกค้ากัดแล้วฟันหัก เนี่ยขวานเนี่ยกัดแล้วฟันหักเอารูป
เธอก็ให้
ไป
<laughs>
<laughs>
ไม่เชิญลูกค้าไป
เธอก็ถือขวานแล้วเธอ
โอ๊ยฆาตกรไปแจ้งตำรวจแล้วฆาตกร แป๊บนึงโทรหาตำรวจแล้วฆาตกรฆาตกรฆาตกรนี่
เฮ้ยมีใครมาอีกแล้ว
นะ โทรหาตำรวจ
เธอน่ะพอมีลูกค้ามาเธอถามเขาสิรับอะไรดีคะ
รับ อะไร ดีขัง รับอะไรดีขัง
แล้ว
ไปแล้วลอกลวงผู้บริโภค
<laughs> หลอกลวงผู้บริโภค
I want a donut.
โดนัท โอเค
โอเค โอเค โอเค
คนนี้เขาเป็นคนไทยหรือคนฝรั่งอ่ะ
บุชบุช
ทำไมเขาอ่านภาษาไทยออกแต่เขาพิมพ์ภาษาอังกฤษอ่ะ
จะให้โดนัทเขาไปแล้ว
ฮะ
ให้โดนัทครับแล้วเก็บตังค์ยัง
จะให้โดนัทเขาไปแล้ว
อะไรอ่ะ รับ อะไรดีคะ
ใครดีดอะไรกันเนี่ย
พ่อดิดกีตาร์
อ๋อมีกีตาร์ให้ลูกค้าฟังไง
โอ้ดิดกีตาร์สายหักแล้วสายพัง
<laughs> เขายังไม่ตอบรอก่อน
ฮะ โอ้ยไปแล้วอะไร
เอ้าเขาพิมพ์อะไรมา
อะไรอะไรลาลาลาโลลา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 
เพราะเขาไม่ใช่คนไทยปะ ถามว่าไทยบอ <laughs> คนไทยไหมคะ
ซิก มา ไทยบอ ไทยบอ ซิกมาไทยบอ
มีอะไรบ้างครับอ๋อ <laughs>
โอเค ม
จริงว่าไทยบอี ปวดหัว
ขนม ปัง ทับ โดนัท
โดนัท
โดนัท โดนัททับคัพเค้ก
เธอพิมพ์เร็วๆเหอะพิมพ์ช้าขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็ออกจากร้าน
คัพเค้ก คัพเค้ก คุณเจนคะคุณเจนหายไปไหนแล้วเนี่ย
คุณเจนไม่ช่วยทำมาหากินค่ะ
คุณเจน
อะไรคะ
มาทำความสะอาดร้านหน่อย
คุณเจนไม่มารับลูกค้า
ทำอะค่ะ
กี้ลืมเปลี่ยนภาษาโทษทีครับ
เลย <laughs> ลืมเป็นภาษา
มีแป๊บ มีแป๊บซี่
จะกินโคลา
แจก ฉันแบนพ่อออกจากบ้านแล้ว
ทำไม ก็ ถามเขาได้รับอะไร
รับอะไรคะ
เอาขนมปังครับ ได้ค่ะ
โอเคค่ะรับ ภาษาสกอย
<laughs>
เอาขนมปัง
เอาขนมปังไปให้เขาเร็ว
แป๊บนึง อะไร กุ๊กยิง แต่นี่ขนมปัง
ว่าคิดเงินด้วย
20ค่ะ20 บาทค่ะ ไม่ต้องเขียนบาทหรอกเพราะคนสมัยนี้เขาพูดค่ะเลย ไอแม่ค้าสวย
ซื้อเยอะ
โอ้ย คุณเจนมาทำความสะอาดบ้านหน่อยสิ
คุณเจนไม่มารับแขกเลย
ไม่ทำอะค่ะ
คุณเจนนะคะได้ค่ะ
เอาบอกให้คุณเจนไปหาลูกค้าใหม่
วันนี้คุณเจนใช่ไหมแข็งแรง
คุณเจน
อะไร
อยู่ไหน
เธอลูกค้าอยู่ข้างใน
ครับเอานี่
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ไปแล้วครับ คุณเจน
อะไรคะ
ฉันตามหาเด็กแว้นก่อนแล้วไปแล้วเด็กแว้น เด็กแว้นเข้าสิง
ลูกทิ้งลูกค้าเฉย
เออลูกค้ายังอยู่ในร้านอยู่เลย
แต่เธออยู่ไหนแล้ว อะไรลูกค้าอยู่นี่
ฉันอยู่ในร้านแล้วฉันแต่งตัวอยู่
อ๋อ เดี๋ยว อะไร
พอบอกลูกค้าสวยแม่อะไรวะเอ้ยพอบอกแม่ค้าสวยลูกค้าไปเลย
นั่นแหละ คุณเจน
วายเธอต้องพิจารณาแล้วนะ ลูกค้าหนีอ่ะ
อะไร
อยู่ไหนเนี่ยหาเจนไม่เจออีกเอาเจนหาย ใครเห็นคุณเจนบ้าง
ฉันไม่ว่าฉันอยู่ในร้านเธอแหละ
ก็ใช่ไงฉันหาเธอไม่เจอ ฉันเห็นเธอเดินอยู่ในนี้เหรอ เดี๋ยวโอ๊ย
มีลูกค้ามาใหม่ไหม
แต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยสกอยมาก
<laughs>
ฉัน save เสื้อไว้
นี่ไม่ต้องโปรยเงินเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่คนใหม่มาแล้วไปเร็วไปขาย ไปเร็ว
สวัสดีค่ะ
ถามเขาดิ
เอสโกะมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแค่
บอกให้เจนมาช่วยรับแขกด้วย
เขาเป็นคนต่างชาติเขาฟังไม่ออกเห็นไหม
เนี่ย ถามเขาไทยบอ <laughs> เขาหนีอ่ะ
เอา
ไม่ใช่คนไทยแล้ว
นี่เด็กแว่นน่ะ
เขารำคาญเธออ่ะ นี่อะไรอ่ะ
สกอยตัวเขียว ใครคะเนี่ยถือดอกไม้มาให้ทำไมเนี่ย
แสบหู
ใครคะเนี่ยเดี๋ยวแบนออกจากบ้านเลยนี่
ใครอ่ะถามเขาสิ
เขาไม่ใช่คนไทยแน่นอนเขามาป่วน แล้วพ่อก็กระเด็นหายไปด้วยเลย
พ่อเธอยังดีดกีตาร์อยู่เหรอ
ไม่ เจ
นี่ไงมีคนมา
นดูเจน
ใครอ่ะ
เจน
เอ้าเปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอ
ดูผมเจนดิ
เจนไม่ทำอะไรเลยเปลี่ยนชุดอย่างเดียว
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้
ไปอู้งานค่ะ
เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไม่มี
ร้านเราเจ๊งแล้ว
ใช่ค่ะไม่มีใครมาช่วยเราเลยนะคะบ๊ายบายนะคะโอ๊ยคนนี้มากเลย